สวัสดีครับพบกับรายการ GRG กังซ่ารีวิวเกมนะครับ วันนี้เราเล่นเกม Boomz นะฮะเราไปเลยเลย ตีไก่ ดูเกม Boomz เฮ้ยใครอยู่กับผมวะเนี่ย คุณแบงซ่านะครับ
<laughs> เฮ้ยนัดไกลเลยเดี๋ยวพี่ support ให้
อะไรเล่นกีตาร์อยู่โอ้
เฮ้ย คุณน็อตนี่ไงเล้าไก่ยิงแม่งเลย
<laughs>
ไหนว่าเล้าไก่
นี่ไงกลางไม่เห็นเลยเนี่ยกลาง
เนี่ยกลางหนามเนี่ย
อ๋อ
map เลยเนี่ย
อ๋อ เออว่ะจริงๆด้วย
อ้าวลืมไปนึกว่า
เอาไงคะเนี่ย
ตาเขาเนี่ย
ตู้
โอ้ไม่
โอ้โหตาบเขาให้
โอ้เยียบ
นี่ตาผม
ตูม
เฮ้ยผมยิงไม่ค่อยแม่นอ่ะ เอ้ยคุณคิดดีมันจะบันทึกเสียง
ก็ไม่แม่นครับ ตับ
ตายเรียบ
เป็นไงครับมาจอ
โคตรแรงอ่ะ แรงอ่ะ
คุณน็อตครับยังไงครับใส่ของไป
ไม่โดนอ่ะผมไม่แม่น นั่นไง
ตับตับตับ
ตอน
โดนข้างหลังครับ
นัดเคลียร์ตัวหน้านัดเคลียร์ตัวหน้า
เฮ้ยพลาด โอ้โห โอ้โห โอ้
อาจจะตายอาจจะตายแล้ว
เฮ้ยไข่มาแล้วไข่มาเพิ่ม
มาละ
งานงานงาน
มาแล้วครับ ไว้
โด
เฮ้ยคนเข้ามาใหม่เวลแล้ว13เหรอ
น
เท่ากันเว้ย
มา13แล้ว
หมายถึงคนเข้ามาใหม่อะที่อะไร
13 13 13
แบงซาอี
นี่โอ้
อู้ว้าวครับ
เฮ้ยเราไม่ได้ทำคนอื่น
นั้นเคลือบแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความแม่นมันไม่ได้ขึ้นที่นี่มันขึ้นที่ดวง กับการคำนวณเราครับ
เฮ้ย
โอ้
อย่านี่โป๊ะเขาให้
เฮ้เฮ้
เฮ้ย
อู้
ใจ
อู้
ตาย
แค่เนี้ย
มันมาเลย
อู้นึกว่าจะแรงอีก
นัดตัวหน้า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 
ตัวหน้า
ก็ตัวหน้านี่ไง
เออเยี่ยม
ตับเขาให้
เยียบเลย มันมาแล้วครับ พี่น้องชาวไทย
พี่ใช้แบบกระจายดิ
แบบกระจายมันดีมันลด damage 50% ครึ่งของครึ่งอ่ะ
เกมนี้ต้องมีการคำนวณนะครับเนี่ย
ครึ่งครึ่งแต่ว่ามันโดนทั่ว นัดอยู่กันต้องสองคนยังไงก็รอด
นะเราทีมเวิร์ก ทีมของคุณน็อกซ่า
กูจอบ
แน่นอนครับแน่นอน
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมมาก
กูจอบ
เอ
แปะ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  <coughs> เงียดเงียดเงียดครับเงียดเงียด
ร้องไห้ใส่หัวพี่น็อต ตุ้มตุ้ม ดีมาก
ตุ้มดิเฮ้ยอย่าแหลก
ตาคุณอ่ะ
ผมมาแหลก
นาน แอดมินแหลก
ก็ถ่าย
ผมไม่ใช่แอดมินผมไม่ใช่คนเปิดเซิร์ฟ
ที่แท้จะครับต่อแล้วปะเนี่ย <laughs> เอ้ยนัดเอาสองตัวหน้าให้เรียบไปเลย เยี่ยม
ตับ
อีกทีนึง
ตับตับ
โอ้ผลดิ
ก็สองตัวหน้าปะล่ะ
สองตัวหน้าไง นั่นไง
โดนเท้าปอก
ว้าย74ไม่กลัวครับ
ไอ้พวกมาแล้ว จัดการครับ
ถามไปมันจะเอาไง
แบงค์ซ่าจัดการ
กลัวมันตีมาร์กอะ
ไม่เป็นไรผมชิวๆ
ชิวๆ
พี่มาร์คตืดไหลโยม
พอแล้ว
บอกกันตืด
นั่น
นั่นไงครับโอ้โห
ดีไม่ทำให้ตาย
ไม่ตายอ่ะ
งีดหน่อยเฮ้ยงีดหน่อย
อยากคิวโชว์ ยังไงครับ
เอาไงครับ
ไงครับ
ไงครับ
ตับ อือหือ
ตับ2027โอ้โหคิดคอด้วยครับ
ขี้ติดคอ
คิดคอ
อืม ยิงไหน
มีแถบลูกหนึ่งอะ ปืนรั่วปืนรั่ว
โอน
ตับ
ผมโดน 74
ไง เฮ้ยคามียาฮิวอะฮิวผมหน่อย
ไม่ทันแล้ว
มันเริ่มมาลดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวยูฮะ
ทั้งคนเล่นทั้ง
ผมแพ็คยูมาให้ไม่กลัวครับ
ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ 1,000 เฮ้ยไม่นะ ไม่นะแบงซ่าไม่เอานะแบงซ่าไม่เอานะ
โดนที่ตาย แตงซ่า
ต
ต้านีเยี่ยม
แน่นอน ต้องอย่างนี้สิครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยตีแล้วเลือดเพิ่มอยู่นะหรือว่ามีคนเพิ่มอ๋อ
ไอ้ครับพี่น็อตเห็นดูนะ
ฝั่งผมเคลียร์แล้วฝั่งผมเคลียร์แล้ว
นั่นไง
เฮ้ยผมยิง support ผมยิง
อย่า
support ได้ป่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
พี่เดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดูยิงข้ามฝั่ง
ผมยิ งสนับสนุนให้ดูนะ
ตับ
เดี๋ยวยิงข้ามฝั่งดูดู
นัดเอาเป็นแฟนเลยนัด
ไม่นะนัดู
ดูดูด ดู
นัด ไม่เอานะ
ไม่นะ เอาละครับ
ยิงกระมอนมากระรอน
ตับข้างหลัง คุณนัทครับคุณมองเห็นวิญญาณหรือยังไรครับ
โอ้โห
แล้ว
ทอดกีตาร์แข
สงสัยคุณนัทจะมองเห็นวิญญาณนะครับเนี่ย ผ่านแล้วโอ้โหด่านแรกกับ
เห็นวิญญาณไก่บินอยู่นะฮะ
ไก่ยักษ์ ระดับจิบๆนะฮะ
โอ้
โอ้ย อ่ะครับกดครับกดครับ
แพ็กยาก่อน เฮ้ย
แบงซ่าเอาไงครับแบงซ่าโอ้โหแบงซ่ากดแล้วเอาไปครับ <laughs> ไม่ได้ครับต้องรวดเร็วทันใจนะครับ
ไม่ค่อยชอบเลยครับ พอถึงรอบสองอะ
ผมอุ้ยผมชอบอยู่ตรงนี้โอ้โหชอบ
เองพี่ก็
ตำแหน่งโปรดผมเลยเนี่ย
ผมยิงไม่ค่อยแม่น ย้อยตัวล่างไม่แม่น
ตรงนี้อีกแล้ววะโอ้ไม่ชอบเลย
ตัวล่างก็ พิกัด 30 ความแรง60 อ่ะ
เฮ้ยโชว์ fail โชว์ fail โชว์ fail วันนี้เราจะมาโชว์ fail กันนะ
ก็
โอ
ฮะ
อย่าลืมดูความ
เค
โจเฟลเลย
เฮ้ยตัวบน
โอ้ยตัวบน
โอ้โห
แป๊กพูดดีครับ
ตับ เสียงดังไง
พูดมาก มาก
โอไก่แม่นแท้
fail
พูดมาก โดนซะพูดมาก
อะไรอะอะไรอ่ะเออ
ยังไงครับยังไงครับโอ้ว่าไปแล้วครับ
เออพิกัดได้ 63พอดี
ตับตัวกลางครับผมโมโท
คุณไปยิงอะไรตัวบนนั่นนะครับเอ้ยเราไม่นินทาคนอื่นเราขอโทษครับ โทษครับ
โอ้โห61ครับ
ชิครนี้
นี่กระหม่อม ลบไป20
997เอ้ย970
ลองเชิงครับผม
เดี๋ยวทำภารกิจ
ก็ในภารกิจเหมือนกัน ถ้าผ่านจะได้เหรียญทอง8เหรียญ
เอาเลย
ดูนี่ดูนี่ fail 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 นั่น fail
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะพอดีแต่เข
โอ้ทีมเวิร์กแท้ <laughs> กลางครับตัวกลาง
เล่นแม่ง40เลย
พิกัด 40 ครับความแรง
โอ้ยตัวกลางเยอะ
เล่นย้อยเดียวเลยอ่ะ
65 ครับ
นาน
ตับเขาให้โอ้โหลดนิดเดียวครับ คุณน็อตบอกไม่ระคายเคืองครับ
มันระคายเคืองครับแต่ได้ไอ้ด่านทำลายเล้าไก่ไม่ผ่านครับ
ไม่ได้ครับต้องบอกพิกัดครับ นี่ครับ
ไม่รู้ว่ายิงแม่ง3ลูกเลยไม่โดนสักลูก
หนูป่ะหนูป่ะเพื่อน
40 65เหรอ
เฮ้ยพิกัดปืนใหญ่กับพิกัดระเบิดคว่ำมันไม่เหมือนกันนะโว้ย
ผมบอกนัดไง
เออ
ครับผม
ตับ
ทำ quest
โถ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมยิงแม่นนะครับ
รอหัว
หลังจากฝึกฝนมาเยอะพอสมควรโอ้โหแม่ง 1,000 นะนัดยิงเข้า 1,000 น่ะเมื่อกี้น่ะ
ที่ติดคอตั้ง2 รอบ
ยิงเข้า 1,000 น่ะ
เอาอีกแล้ว
ท่านี้นี่มัน
โอ้โหทำตาย
โอ้โห
300ไม่กลัว
โอ้โห
มันตีผมแค่300
ระคายเคืองเลยทีเดียว
50 55ของนัดอะ
คุณมาบอกแล้วผมอ่ะผมใช้พิกัดเดียวกับคุณนี่นะ
บอกพี่มาร์กเว้ย
7 800
แล้วก็ตา
จืดอะไรโยม
แล้วผมยิงแม่นที่ไหนเนี่ย ยิงตัวล่างไม่ต้องคุยกันเลยเนี่ย
อุ้ยแม่งว่าว โถเอ้ย
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
อุตส่าห์ปล่อยแล้วนะเพชรบาร์มันยังมีติ๊กมาให้ด้วย
อู้ยิงไปไหนวะน่ะ
ย้อยย้อยนี่ย้อย
ย้อยเหรอย้อยเหรอ
โอเคดูพิกัดตัวล่าง 65ตัวกลาง70ตัว
ย้อย พลาด เฟล
บน
เยี่ยม
โอ้โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
900ไฟ
บนครับ50 70 นะของผมนัดด้วย50
ตัวบน
70
70 75โดนใครวะโดนพี่มาร์ค
ส่วนผมไม่เป็นไรนัดทำไม่ตายครับ
ทำตายนะ ของนัด75เฮ้ยพ่อมาปะวะ
ไม่นะ
ใช่
ตัวอะไรตัวบนตัวล่างวะ
บน
ตัวบน
บนสุดเลย
ครับ
เกิดอะไร
ตามต่อไปตามผมมาสินะ
ครับ
น่านไง
ตาคุณอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ค่อยแม่นเลย พิกัดน่าจะสัก75
ตับโอ้โหโดนด้วยครับ โอ้แหลกแท้โอ้แหลกแท้โอ้แหลกแท้
ไม่ตายกันหมดเลยวะ
ผมภาพมันสไลด์เลย
โดนอะไรกัน
ต้องเข้าใจนะครับว่าผมใช้แอมเนเซียถ่ายนะครับ
แคมทาเซียครับไม่ใช่แคมนิเซีย
เหมือนกันแหละครับ <coughs>
แคมทาเซีย
อย่าเถียงผมสิครับ
แคมตาตาหรือทาไม่ค่อยรู้ ไม่เก่งกิน
ยังไงครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่า
ยังไง
โบ๊ะ
ไหร่
ปี๊บ
เท่าไหร่
ตับเข้าให้ครับยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้
มองไม่เห็นว่ะ
เท่าไหร่
ตัวสามข้างบน ก็ยิงตัวล่างไอ้โทตาตาย
ถามทางเท่าไหร่ ไม่ต้องละ
ทำไมไม่มองอ่ะเวลาเล่นอ่ะ ตัวกลางแล้ว
ไม่เมื่อกี้ภาพผมมันไม่สไลด์ผมเลยต้องถามพวกคุณ
ของอ๋อ อันนี้เข้าใจ
อุ้ยนั่นเก็บ โอ้โหเก็บสองโอ้
ตับ โอแซด
ตัวกลางไม่ค่อยแม่นนะ ไม่ขอรับประกันความ
ทำให้ตายพวก ทำให้ตาย
ไม่กดอ่ะผมไม่กดตัวไอ้ตัวกลางอาจจะโดน
ก็หัว โอ้แม่นแท้ แม่นแท้แต่ไม่โดน
ใครจะไปรู้ว่ามันจะโดนนะ
นี่ทำให้ตายแล้วครับ
มันอาจจะโดนก็เป็นได้นะครับ
นั่นน่ะ นัดว่านัดเล่นไดนาไมต์ยังจะดีอีกนัดแม่น
ทำไมดีกว่า
ไอ้ปลาไหลอีก
นั่นเนี่ยไม่ถึงด้วยเผลอๆ
และขายแล้วด้วย
อุ้ย
ถึงครับถึง
ถึงขาไป
600
เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้พลังให้มันอัพได้50 50 50เลย
โอเคครับ ตับ
เจ๋งว่า
เอ้ยลมมันกดเราต้องสองแล้วนะ
นัดจัดการเอาให้หมดหลอด
โอ้
อีกทีนึง
ไม่ได้อม
เฮ้ยหมดอยู่เว้ย
ตาย เอาจะเหลือ5 อีกเนาะ
หมด ครับโอ้โหสุดยอดนะปิดฉากครับ
ไก่รับไปแล้วครับไก่ล่วงไปแล้ว
อุ้ยเอื้อ
พูดมาก
<laughs> พูดบ้า
พูดมาก
ปากไม่พูดกันเลยว่าปิดสกายแมน
ตัวล่างตัวบนเนี่ย
ตัวบน
เอาไปกันแน่นอนนะล่างเลยบน
บนมั้ง
บนครับบน
บนนะ
นัดครับพิกัด50นะครับความแรงเท่าไหร่ก็ได้ฮะแต่แนะนำ
ของนัด
70
พิกัด40ความแรง80ไม่เชื่อดูเดี๋ยวดู คอยดูแล้วกัน
เลยลมต้องหนึ่งน่านเนี่ย
ผมปิดเองก็ได้
ลืมดูลง
ปิดได้ปะวะ
ถ้าคุณคิดว่านัดเดียวตายก็ปิดได้
0 ถึง
แรง
แรง
.8
ตับ
ตับ
ไว้เหลือสามนัดปิดเลยนัด
แม่ง 3%นัดจัดการนัดเอาให้โดน
ปิดแล้ว ครับผม ครับผม อู้จักรอนมากรอนตูม
โอ้โห ไก่หลับไป
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดครับ คุณนัทนี่เขาไม่เคยพลาดเลยแต่ผมมีพลาดทุกลูก
ต้องเข้าใจนะครับว่า
จริงอ่ะ
น่านพูดมาก
ขายหน้าตาที่แล้วเหรอ
โอ่งกับปืนใหญ่มันไม่เท่ากัน
มาก
เขาแบบ
นะฮะ พิกัดมันไม่เหมือนกันนะฮะ
ขายหน้าเสียชื่อเสียงหมดอ่ะ
เอา
ยิงพลาดแม่งหมดเลย
คุณต้องเข้าใจครับว่าอาวุธแต่ละอาวุธพิกัดจะไม่เท่ากันความแรงไม่เท่ากัน
พิกัดผมมันได้แค่50 55มั้ง55 ถึง 70มันอะ ไม่ค่อยแน่นอนเลย
ตับเข้าให้ครับ 1,500ครับที่บวกกันมาแล้วนะฮะ
เฮ้ย
ยิงดิ
เฮ้ยเอาไว้สุดหลอดแล้วเดี๋ยวโอเค
เอารถ
ปึ๊บ เลยไหมครับ
เลยฮะ
เฮ้ยปั๊บ
อืม
คิติคอล700
โอ้จบ
โอ้
ปิด
เลย
วินครับด่านต่อไปครับ
เกมครับ โจมตีได้แค่ 3เอง
ผมไม่ต้อง
นะ
ปึ๊บเฮ้ย EXP ผมบวกเท่าไหร่
โอ้โห
EXP ผมบวกเท่าไหร่
น็อตแย่งผมอ่ะ
มากผมมาบนสุดเลย
น็อตเลยนะ
น็อต
นัดเลยดิ
ภารกิจผ่านแล้ว
เฮ้ยเปิดกล่อง
ตัวนะ
เรียนในตำนาน
เจ็ดเปิดกล่อง อีก60 นาที
ทวงนัดเลยเดี๋ยวตัวทวง
นัดเหลืออีก40 นาที
ตัวทวงบนที่เป็นนาทีอะตัวทวงกันหรอ
ไอ้กล่องอะ ถ้าจบตอนนี้เป็นอัน จบคลิปนะครับผมโอ้โห
มันช่างไวแท้
ช่างไวแท้นะครับ <laughs> ดูเวลด้วยครับ
ชอบขาวใช่ไหม
ลองรีวิวไก่ลองถ่ายไอ้นี่ไหมเล้าไก่อะ
เฮ้ยผมอยู่หน้าอีกแล้ว
เอาไก่ไม่ไหวอ่ะ
โลยไปนะ
รอเวล20 กว่าก่อน
ไม่เกี่ยวอ่ะเล้าไก่มันยากด้วยบ้านมันยิงแทบไม่เข้าแล้วพี่ผมตีแรงอ่ะเอ้ยผมตีเบา
ก็ถึงบอกไงว่า20 กว่า แม่งก็15 ขึ้น
ตามพิกัดก่อนเลย
ต้องเอาอาจารย์มา
5 20 ขึ้นอ่ะ
ต้องเอาคนที่อาจารย์เราเลยที่เป็นลูกศิษย์อ่ะเอามาช่วย
ผมเอาพิกัด25ความแรง 50ไอ้ความแรง60ผมอะ
ผมมา60อ่ะ ผมพิกัด 60
อาจารย์เห็นแล้วออกเลยอ่ะอาจารย์บอกมันยาก
อาจารย์บอกกูไม่สอนมึงแล้ว
เฮ้ย แล้ว
นะเอาแล้วครับผู้โชคดีคือใครครับ
เอื้อ
พูดมาก
ไม่ครับคุณนัทครับ
โดนจิกเลย อ้า
ตับตับตับ
พูดมาก
พูดมาก เจาะกันโหลกแม่งเลย
สกายเหรอ เอ้ยเปิดฮามาชิ
อะไร
ฮามาชิอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
งีดงีดถามว่าเปิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เปิดอยู่ปะล่ะ
ไม่ได้เปิดนะครับ ผมไม่ได้เปิด ว้าว โอ้โห
อ๋อครับ
คุณแบงซ่า ไม่น่าพลาดนะครับเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เขาซากันเรื่องเขา
อุ้ยว้าว โอ้โห
เฮ้ยผมยิงไม่ค่อยจะได้ต้อง
ขนาดเกินมา 2 จุดนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ยิงลาบดินเลย
ยิงลาบไม่ได้พิกัดมันตั้งมา60 ถึง 70
อะไร
โอ้ยเลยโอ้โห
โคตรแม่นอ่ะแม่นแท้
ถ้ายิงอย่างนี้ผมแนะนำว่าอย่าแยกกระสุนนะ
เออเฮ้ยหูเลย
ไม่ลองเชิงลองเชิงไงลองเชิงลองดู พื้นฐานก่อน
700ใครดาว
งับ
พูดมากนี่สมควรนินทาผม
อร่อย อร่อยอร่อย
สมควรนะพวกคุณนินทาผม
อะไรติดหน้า
<laughs>
เฟลอีกแล้วฮะ
ตัวละครผมแต่งตัวโคตรสเก่าอ่ะ
โอ้ย ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
กล่องนะ ถ้าเป็นนัดเลือดอยู่คนเดียววะเนี่ย
ฮะ
นัด28
มันประเภทกว้างอะของผม
28 60
อุ้ยเชี่ย
โอ่งเอาโอ่งไป
ดูนี่ดูนี่
ยังไงครับ
ชักรอนมากรอน
แต่ก็ร้อนมากระร้อนแล้วครับ
นี่ เลย
<laughs> ตับ
กระหม่อม
กระหม่อมครับ
ได้ตายได้เลย
กระหม่อม เอ้ยตามผมอีกแล้วยิงไม่ค่อยแม่นด้วย เฮ้ยลมมันเยอะจังวะลมต้องสอง
พี่อิงแค่40ก็พอ ลองดู
เอาสัก60 64เดือ
โอเค40
นั่นเลยอีกแล้วครับ
บอกว่า 40ไม่เชื่อน้องไง
แค่40
ไม่เชื่อน้องไม่เชื่อใจลองยิงดู
ไม่ยอมเงียบเลยนะ
นั่นไงไม่ยอมเชื่อน้องตับตับตับ
โอ้ย ว้าโดนแค่200 วะ
ไม่ยอมเชื่อน้องไงครับ
โดนแค่200เหรอ
เฮ้ยเสียงดังไปปะวะเนี่ย
ไอตอนที่ไก่แม่งวักอะ
ใกล้เป็นวักอะไรอะ
เพลง นี่
โบ๊ะเฮ้ยผมเก็บอาวุธประเภทขว้างมันดีกว่า
โดนแล้ว
ประเภทย้อนไม่ใช้แล้วมันก็ดีเหมือนกัน
ดาวกระจายมันก็แรงนะ ตอนที่ได้มาแรกๆอ่ะ
แรงนะบวก
เพิ่มมาแต้มหนึ่งตับ
โอ้ มันอยู่ไกลกันนี้มันอยู่ไกล นานพูดมาก
เฮ้ย
เอาแล้วครับท่านี้มันมา
อุ้ย
เฮ้ยท่านี้
นัดโดนแน่เลยติดพิษ
นี่มัน
มันต้องเล็งผมอะเพราะชื่อผมกระพริบกระพริบอยู่ น่าน
ชาวโลกจะตายแล้วฮิวก่อนฮิวหน่อยหน่อย
ดอก มาผมด้วย
ฮิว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 
ผมไม่ได้ ผมยังไม่หิวตอนนี้ครับ
ขอบคุณฮะ
นี่นัดเริ่มหน้าไปครับ
ใกล้ไก่ดิไก่แม่งกระทืบตายเลยอ่ะ
เชื่อน้องเขาสักหน่อยดิ บ้าโอ้โห
เป็นไงเป็นไงโอ้โธ
หยิบก็พอ <laughs>
เอาลืมฮิว
เลย กดดีแม่นครับแม่นยำ
ตูม
ตับ
ต้องขออภัยเสียงรบกวนนะครับนะฮะ เนื่องจากบ้านผมเป็นร้านช่างนะครับ
ใคร
ก็ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ
นัด
อ๋อ แล้วไป เพราะตอนนี้มีคนเขาตัดเหล็กอยู่ไง
บ้านใคร
บ้านผมอะ
อ๋อ
ตับเขาให้
ชอบหมวกมันออกได้นี่ดีมากเลยอ่ะอุ้ยไข่ดาว
ไอ้ดาวน่านนะ
อัพอร่อย
โอเคครับ
พี่มาร์คโดน2 รอบแล้ว
เอายูปะนัด
ก็ดีฮะ
ใครก็ได้ยิงผมทีผมจะเอาทำให้ตาย
อันติดพิษอยู่ว่ะ
ทันแล้วครับ
จะทำอะไรใครจะทำอะไร
ก็จะเอาทำไม่ตาย
ก็เล่นเลยเอาไม่ได้เหรอ รอไก่มาจิกอะ
จะถ้าไม่ตายอ่ะจะได้โยนระเบิดใส่
ไม่ต้องละได้แล้ว
เอานัด ไม่ไปใกล้ๆไก่ก็โดนจิกทีเดียว50,000
<laughs>
แปะ
ไม่ใช่50,000 นะ500,000ไม่ใช่เหรอ
ตาย 500,000 นั่นแหละแสนหรือหมื่นนั่นแหละ
ตายเลย แสนแสน
แจ๊ะเข้าไป
แสนเลยอ่ะ
เฮ้ยท่านี้
วิ
ไม่นะ
อุ
ผ้มตีตัว
ยไม่รอดแน่นัด
ออกจากงานพวกคุณแล้ว
ไม่รอด
ถ้ามันเล็งมากผมก็โดน
โดนผม
แค่นัดเว้ย
ไม่รอดอีกแล้ว
<laughs>
รอดอีกแล้วครับ รอดอีกแล้วครับ
ดำมงเร็วหมด
เดี๋ยวอยู่ให้ถ้ารอดรอบนึง
จะโวยวายสิครับ
446โอเค446
คุณน็อตเชื่อไหมถ้าหากว่า3คนเนี้ยพวกเราเนี่ยยิงโดนนะตาย ไม่รอด
ตาย พวกผมจะให้มันตายเลยนี่เอาละครับ
เอาละครับ
แบงค์ซ่าอี
เบิกตาครับ
ตายไปตายไปครับ
เบิกตาแล้ว
ก็ให้
ตะกรอนรอ
ตับ
ผมจะอยู่ให้ดีป่ะเนี่ยผมคือถ้า
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวเดี๋ยวค่อยหิว
ไม่ตายอ่ะ
เออใช้ไป
เดี๋ยวค่อยหิว
เอ้ยฮิวก็ใช้ถ้าไม่ตายได้
ไม่ทันละ
ใช้ได้แต่มันเบา
มันเบา
ก็แค่เบา
ยังไงครับว้าวแน่เลยครับ บูเท่าไหร่อ่ะ
เอว
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
ตับ
เร็วๆดิรีบยิงไป
เอ้ยผมมี skill ทะลุเกราะด้วยมันคืออะไรวะอ๋อแบบว่ามอง
ยิงแบบทะลุเกาะไง
รู้ใช่มั้ง
ลดมา1จุด
โอ้
ตาย
บอกแล้วไอ้ฮิวเป็นไง
ตับอุ้ย
ตายก็ตายเลยเกมมันจะจบแล้ว
เฮ้ยไก่ขาไม่ขยับ
ไก่ขานิ่งเลย
<laughs> เฮ้ยไก่ไฮโซเว้ย
บักเอ้ยไม่บักแหลก
ไก่ไฮโซ
บักแหลกบักแต่แหลก นั่นโอ้โหคนเดียวเลยครับเต็ม
สาจะรอสักหน่อยตายเฉยเลยโอ้
ผม
อดทนนะครับคุณน็อตครับ
เดี๋ยวผมจะลองใช้
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
skill นี่นะทะลุเกราะไม่เคย
อย่าให้ถึงมือของผมนะครับ
ทำก็ตามผมมัน ไปไหนน้ำตกเหรอ
ตู้ไป
โอ้ คุณน็อตครับอย่าให้ถึงตาผมนะครับ
วิ
เฮ้ย skill ทะลุเกราะ
โดนโมเนี่ยไป
โดนดิ ตูมโอ้โห
อุ้ยขา
โอ้
โอ้
คืนมั่งเหอะแล้วมันระเบิดใส่
ในสุดก็ถึงตาผมสินะ
มาปิดเกมแล้วครับ
อุ้ยเกินมาจุดหนึ่งเกินมา2จุด
ปิดเกม ตับเอ้า
อีก 2%
ยังเหลือ 2อีกเนาะ
โทชีวิต
นั่น
แบงค์ปิดเกมแล้ว
พูดมากไก่นิ่งแล้วครับเอ้ยมันแจ๊ะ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 
แบงค์ปิดเกมแล้ว
309
ใครปิดเกมเนี่ย
แบงค์มาก็แบงค์ปิดเกม
แบงค์
แบงค์ซ่าปิดเกมนะครับ
ยังไม่ได้ยิงเลย
แบงค์ซ่าจัดการ
แบงค์ซ่าอี
ยังไม่ได้ยิงเลยปิดเกมได้ไง
เอาเลยครับ
แกล้งสลับลมแม่งไง
จัดการครับจัดการ
เอาเลยครับ เอา
เอา โทชีวิต
แกฆ่าตัว
อ๋อคุณให้ผมปิดใช่ไหมแล้วคุณก็ไปบอกดีๆ
<laughs> จัดเต็มจัดเต็ม
เฮ้ยลมอู้ลมทั้งสองลืมดู ไฟ
โดน เนี่ย
ยิง
เอ้ยเดี๋ยวผมยิงกงเอง
ปิดเกมครับปิดเกมปิดแมป
ใครปิดแมปเนี่ย
อ้าวมาร์กไงตามมาร์กอะ
เชดเคล
ส่งยูนเดี๋ยวมาไอ้นัท
ไม่เว้ย
ว้าวครับ
โอ้ยเดี๋ยว
โดนเส้น เย
อ๋อตัด้เชือกจ้ะ
ปิดเกมแล้วเย้
เอ้ยไอ้นี่ผมบวกเท่าไหร่อะไอ้เนี่ยไอ้ XP อะดูจากซ้ายล่างให้ผมหน่อย
ไม่ทราบครับ
นี่เลยเอานี่เลยเอานี่
เอา
ยังไงครับ
ดูผมนี่นี่ดู
โอ้โห
โอ้ได้ตังค์
โอ้
ไป
เฮ้ยอยากใครได้ไข่มุกก็มาร์คเปิดอีกอันหนึ่งนี่
หมดแล้ว
มันต้องเสียกีด้วย
เกณฑ์เปิดดีเออ
งานโอ้โห
โอ้ไข่มุกอยู่ข้าง
ไม่ยายดี ตรงกลาง
เวทผ่านแล้ว
ๆโอเคครับ quest ผ่านแล้วครับ
เออเหมือนกันกำลังจะพูดเลยแย่งพูดอีก เฮ้อเฮ้อ
โอเคครับ
เพลงมันเพลงมัน
ได้8เหรียญทอง
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นการถ่าย เกมบูมนะฮะสั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ
สั้นๆ ครับ